สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้ก็จะพาไปชมวิวธรรมชาติข้างหมู่บ้านนะคะช่วงนี้ดอกซากุระกำลังบานสวยงามมากๆเลยนะคะทางยุโรปช่วงนี้กำลังเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไ,ไม้ผลิแล้วค่ะหลังเลิกเรียนแม่ก็พาลูกสาวมาเดินเล่นนะคะ มาเดินดูแก่น้อยข้างบ้านนะคะเป็นแก่ของทางรัฐบาลที่เขามามาปล่อยไว้นะคะมาเลี้ยงไวข้ข้างของบ้านนี้นะคะมิญงวิมิญงหอต่มิญง

ya ça ça

เออตัวช่งก็เจ้งก็ตัวมันต้งใช้ชุกนก็สักก็รูเีายกันเสียนี่วะ เข้าสู่รูดูใบไม้ปลิแล้วนะคะรูดูใบไม้ปลิกกำลังเริ่มค่ะเจ้าแหลมได้เชียงดา Tu vois ou pas? Mét tấm tôm. Na coi cho, nó? No, nè. No. Yeah. Tu lô lông chơi nè. Nah.